ประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับบรรดาผู้นำของชาติในเอเชียกลางอีก 5 ชาตินะคะ ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ก็มองค่ะว่านี่คือความพยายามของจีนในการเข้าไปขยายอิทธิพลในเอเชียกลาง ซึ่งถือว่าเป็นหลังบ้านของรัสเซียหรือไม่ค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนตอนนี้อยู่ที่นครซีอานนะคะเพื่อเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดที่จัดขึ้นครั้งแรกกับบรรดาผู้นำ 5 ชาติในเอเชียกลาง คือคาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถานค่ะ โดยทั้ง 5 ชาตินั้นกำลังเป็นส่วนสำคัญของข้อริเริ่มแถบและเส้นทางหรือว่า Belt and Road Initiative ของจีนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เป็นโครงการด้านภูมิศาสตร์การเมืองอันสำคัญของจีนด้วยค่ะ สำนักข่าวจาซีร่ารายงานว่าการประชุมสุดยอดเป็นเวลา 2 วันในครั้งนี้ สะท้อนถึงอิทธิพลของจีนที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคดังกล่าว ซึ่งถือเป็นพื้นที่หลังบ้านของรัสเซีย การประชุมที่มีนัยสำคัญและเป็นหมุดหมายที่สำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตระหว่างจีนกับประเทศในเอเชียกลาง ยังเป็นการประชุมครั้งแรกนับตั้งแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการระหว่างกันเมื่อ 31 ปีก่อนด้วยค่ะ ขณะที่เมืองซีอานนะคะที่เป็นสถานที่จัดการประชุมก็คือเมืองประวัติศาสตร์ของจีนด้วยนะคะ ที่ซีอานนี้คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมยุคเก่า ที่เชื่อมระหว่างจีนกับทวีปยุโรปผ่านทางเอเชียกลางด้วยค่ะ การประชุมครั้งนี้ก็ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอด G7 ที่เมืองฮิโรชิมานะคะ ซึ่งในฝั่งของ G7 เองก็มุ่งเน้นเรื่องความพยายามในการรับมือกับอิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายไปทั่วโลกด้วยค่ะ ทั้งนี้จีนเผยว่าการค้าระหว่างจีนกับคาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถานนั้น มีมูลค่ามากกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วนะคะ และขยายตัว22%ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว จีนยังเป็นประเทศที่บริโภคพลังงานเป็นอันดับ 2 ของโลก ก็มีการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อนำเข้าก๊าซธรรมชาติสำรองจากประเทศในเอเชียกลางด้วยค่ะ ด้านหยูจุนรองอธิบดีกรมกิจการยุโรปและเอเชียกลางของกระทรวงต่างประเทศจีนเผยว่า บรรดาผู้นำจะแลกเปลี่ยนทัศนคติเพื่อจัดตั้งกลไกความร่วมมือ ตลอดจนสะท้อนความกังวลในประเด็นเกี่ยวกับภูมิภาคและระดับโลกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีการลงนามข้อตกลงร่วมกันหลายฉบับด้วย ด้านแบรดลีย์ จาดิน จากศูนย์กิจการเอเชียกลางในวอชิงตันดีซีก็ระบุว่า วิกฤตยูเครนยิ่งเร่งเครื่องของทิศทางของภูมิภาคนี้ที่ดูเหมือนรัสเซียกำลังจะถูกผลักออกไป รัฐบาลหลายชาติในภูมิภาคนี้มีความคลางแคลงใจในเป้าหมายของรัสเซียต่อเอเชียกลางมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อสวนทางกันนะคะว่าแม้จีนจะเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะสำคัญต่อภูมิภาคนี้น้อยลง เพราะอันที่จริงจีนกับรัสเซียลงนามในความเป็นหุ้นส่วนที่ไร้ขีดจำกัดกันในปีที่แล้ว และผู้นำจีนเองก็เพิ่งไปพบกับผู้นำรัสเซียเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตลอดจนลงนามข้อตกลงความร่วมมือในยุคใหม่ระหว่างกันด้วย ซึ่งหลี่หยงควรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการพัฒนาของจีนของคณะมนตรีรัฐกิจจีนก็บอกว่า เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วนะคะ ที่เอเชียกลางตั้งอยู่ในพื้นที่ท่ามกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หนึ่งในเหตุผลที่ชาติเหล่านี้สามารถเอาตัวรอดได้ท่ามกลางปัจจัยที่ไม่แน่นอนมากมาย นั่นก็คือการที่จีนและรัสเซียร่วมมือกันในการรักษาเสถียรภาพและความปลอดภัยของภูมิภาคนี้ ซึ่งจีนและรัสเซียเองก็มีผลประโยชน์ร่วม
เอเชียกลางเป็นอนุภาคในทวีปเอเชียที่มีขอบเขตจากทะเลแคสเปียนทางตะวันตกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออกทางตะวันตกเฉียงเหนือ ถึงจีนตะวันตกและมองโกเลียทางตะวันออก และจากอัฟกานิสถานและอิหร่านทางใต้ถึงรัสเซียทางเหนือ ประเทศที่อยู่ในเอเชียกลางได้แก่ คาซัคสถาน เติร์กเมนิสถาน มองโกเลีย จอร์เจีย อุซเบกิสถาน อาร์เมเนีย คีร์กีซสถาน คาเซอร์
เอเชียกลาง ประกอบด้วย เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน และเขตปกครองตนเองทิเบต
การเมืองการปกครองเอเชียกลางเป็นดินแดนที่เคยร่วมอยู่กับสหภาพโซเวียตที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์และใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม แม้ได้รับเอกราชการปกครองตนเองและหันมาใช้เศรษฐกิจแบบเสรีนิยมแล้วแต่ระบบเก่าที่ฝังรากลึกอยู่เกือบร้อยปีทำให้การเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้เป็นได้อย่างล่าช้า